ซื้อโดรนมา1ลำต้องทำอะไรบ้าง โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องโดรนนะครับ ซึ่งผมเคยซื้อมาใช้ละ 3 ลำนะครับ ลำนี้ก็เป็นลำที่ 3 นะครับ ลำแรกจะเป็น Phantom 3 Advance นะครับ ตัวนั้นจะซื้อมาตั้งแต่ยังไม่มีกฎหมายควบคุมโดรนนะครับ ลำที่ 2 จะเป็น Dji Spark นะครับ ตัวนี้ซื้อมือ 2 มานะครับ แล้วก็เพิ่งขายไปเดือนที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะออกมาพร้อมกับช่วงที่กฎหมายของการควบคุมโดรนออกมานะครับ ก็เลยต้องทำใบอนุญาตนะครับ ในการซื้อโดรนมา 1 ลำนะครับ ถ้าจะทำให้มันถูกกฎหมายเลยนะครับ 2 สิ่งที่ต้องทำนะครับ อย่างแรกก็คือต้องขึ้นทะเบียนของกสทช.นะครับ กสทช.เนี่ยจะขึ้นทะเบียนเกี่ยวกับความถี่นะครับของคลื่นสัญญาณนะครับ ซึ่งโดรนเราจะใช้ 2.4 แล้วก็5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคลื่นเดียวกับพวก Wi-Fi ต่างๆนะครับ ถ้าเราบินในเมืองก็อาจจะโดนคลื่น Wi-Fi คลื่นโทรศัพท์นะครับรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงสัญญาณเดียวกันนะครับ อันที่2นะครับเราต้องมีใบอนุญาตจากกรมการบินนะครับหรือ Caat นั่นเองนะครับ ทั้ง2อันนี้นะครับจะทำแยกกันนะครับ เพราะว่าเป็น2หน่วยงานนะครับ อันแรกเลยนะครับของกสทช.เราสามารถเอาใบเสร็จนะครับสำเนาบัตรประชาชนพร้อมกับ คำขอขึ้นทะเบียนนะครับ ขึ้นเพื่อ จะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของโดรนลำนั้นนะครับซึ่งเป็นการขอใช้คลื่นความถี่ อันที่2นะครับจะเป็นการขึ้นทะเบียนเหมือนกับการทำใบขับขี่รถเลยนะครับ ขึ้นทะเบียนสำหรับเป็นผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับนะครับของกรมการบินพลเรือนนะครับ ตัวนี้จะต้องมีการทำประกันนะครับ ประกันตอนนี้นะครับสำหรับเจ้า Mavic Mini ถูกสุดนะครับที่ผมหาได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ650 บาทนะครับ ก็ต้องแนบใบประกันไปด้วยนะครับ การขึ้นทะเบียนของกรมการบินจะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่เราต้องเสียค่าประกันนะครับ ส่วนของกสทช.แต่ก่อนที่ผม ไปขึ้นลำเก่านะครับ ก็คือ Dji Spark จะไม่ได้เสียนะ จะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียม แต่ปัจจุบันนี้นะครับจะมีการเสียค่าธรรมเนียมพร้อมกับ ภาษี 214 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ทีนี้พอเรายื่นคำขอไปนะครับ ทั้ง2ที่นะครับ ก็จะใช้เวลาตามที่เขาบอกมาในหน้าเว็บนะครับ ก็คือ 15 วันนะครับ หลังครบ 15 วันก็ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องลองติดต่อกลับไปดูนะครับ ว่าคำขอเราถึงไหนแล้วนะครับ ถึงจะสามารถบินได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ใบ อนุญาตแล้วก็ใบขึ้นทะเบียนมา2ใบแล้วนะครับ เราต้องศึกษานะครับว่า ตามกฎหมายไทยเนี่ยสามารถบินที่ไหนได้บ้างนะครับ บินเวลาไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นหลังพระอาทิตย์ตกเนี่ยไม่สามารถบินได้นะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเราจะไม่สามารถเห็นลำตัวโดรนนะครับ ก็อาจเกิดอันตรายได้นะครับ แล้วก็ห้ามบินสูงเกิน 90 เมตรนะครับ อันนี้ก็ตามระเบียบของ กฎหมายนะครับที่ออกมานะครับ ทีนี้นะครับมันก็เลยมี ข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ตัวนี้เป็น Mavic Mini นะครับ น้ำหนักมันอยู่ที่ 249 กรัมนะครับ เบามากๆ เบากว่า Spark นะครับ ทีนี้ในบางประเทศนะครับ กฎหมายเขาก็เลยออกมาว่า โดรนลำไหนที่มันมีน้ำหนักไม่เกิน 250 กรัมนะครับ สามารถบินได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องขออนุญาต เพราะว่าถือว่าเป็นของเล่นนะครับ แต่ว่าสำหรับในไทยนะครับก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่า มันสามารถบินได้เลยหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับมันมีหนังสือออกมาว่าโดรนที่มีน้ำหนักไม่เกิน 250 กรัม สามารถบินได้เลยโดยไม่ต้องขออนุญาตไปที่กสทช.เพื่อขึ้นทะเบียนนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นของเล่น อย่าง Mavic ลำนี้นะครับ มันก็ถูกออกแบบมาให้น้ำหนักไม่เกิน 250 กรัม เพื่อ เลี่ยงกฎหมายบางประเทศนะครับ ซึ่งของไทยก็มีหนังสือออกมาเมื่อประมาณเดือนกันยาที่แล้วนะครับว่า โดรนที่มีน้ำหนักไม่เกิน 250 กรัมเนี่ยสามารถ บินได้โดยไม่ต้องขอใช้คลื่นความถี่นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นของเล่น แต่ใน กฎของ Caat นะครับ หรือกรมการบินยังไม่มีหนังสือออกมาบอกนะครับว่าสามารถบินได้เลยหรือว่าต้องขออนุญาต ฉะนั้นถ้าใครเล่นโดรนนะครับ ก็แนะนำให้ทำให้มันถูกกฎหมายดีกว่านะครับ เพราะว่าค่าปรับแพงมากนะครับ ถ้าเกิดเราบินผิดที่ผิดเวลานะครับ ลงโซเชียลปุ๊บเขาตามเอาง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ อย่างลำที่ผมซื้อมาตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 15,000 นะครับ พร้อมแบต3ก้อนนะครับ สเปคก็ดีขึ้นแล้วราคามันถูกลงนะครับ แต่เราก็ต้องมาเสียค่าประกันแล้วก็ค่าขึ้นทะเบียนกสทช.นะครับ ซึ่งยังไม่แน่ชัดนะครับ อนาคตอาจจะเป็น อยู่ในกลุ่มของของเล่นก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มของของเล่นแล้วก็สามารถบินได้เลยโดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตของกรมการบินไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอใช้คลื่นความถี่ของกสทช.ไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ ลำนี้จะเป็นลำที่เก็บภาพนะครับในทริปต่อๆไปนะครับ ของผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ